ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการ เกษตรอญอแอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ แอ๊ตเสรีก็สิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกค่ะมื้อนี้ บักพริกอิหยังก็เนาะของยายสินค่ะ พริกขาวตอร์ปิโดว่าซั่นค่ะ เผ็ด เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดคักขนาดบักพริก เนี่ย ดกพร้อมค่ะ คันผู้ใดบ่มักเผ็ดนี่ ก็คือสิบ่ถูกใจดอกเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดนี่ โห สุดยอด เผ็ดบ่มีหม้องสิเว้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูกแบบ ไร้สารเนาะค่ะเนี่ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่เที่ยเดียวหนึ่งค่ะเนี่ยบักพริกเนี่ย ใส่ตอนรองหลุมเนาะค่ะเนาะ ดูแลบ่ยากค่ะ ปลูกแบบ ถิ่มไว้เนาะค่ะ ดกดกค่ะ แอ๊ตเสรีมา มาบ้าน มา มาบ้านอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเก็บบักพริกไปฝากหมู่ อยู่หม้องทำงานเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดว่างก็มาเก็บ ช่วยแอ๊ตเสรีแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดอะ ซุมจั่งซี้ค่ะ ลูกโดดขนาดเดะนี่ กินกับ แหนมเนาะ โอ้ อย่างแซ่บ คำละหน่วยเลยค่ะ ดกทุกต้นเลยค่ะ เก็บจนขี้คร้านพู้นล่ะค่ะเนี่ย ใส่ตำบักหุ่งสามหน่วยโอ้ ว่าแม่น แสบท้องพู้นล่ะ มึงค่ะมีแต่หน่วยงามๆเด้ พองามๆนี่ล่ะ ศัตรูพืช ของบักพริกนี่ก็เป็น แมงวันทองนี่ค่ะตัวร้ายเลย ถ้าแมงวันทองมันมา ไข่ใส่ไว้เนาะตอนที่มัน เป็นดอกเนี่ยค่ะ สิเป็นแบบนี้ค่ะนี่ แบบนี้เน่าๆแบบนี้เลย โล่นทิ่มเบิดแบบนี้ อันนี้ก็ปลูกแบบว่า พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ บ่ได้ใส่สารหยังก็คือ หน่วยใดเน่าก็เน่าไปจั่งซี้นะคะ หน่วยใดพอเก็บได้ก็เก็บสิค่ะ อุ้ยดกคักขนาดค่ะ เก็บบ่ทั่วดอกค่ะมัน แก่ซุมื้อเนาะบักพริกอะ ยายสินเพิ่นก็ บ่ขายดอกค่ะ พี่น้องมาหามายามแล้วก็ เก็บฝากเนาะค่ะเนาะ มีบักหุ่งมีบักพริก เพิ่นก็เก็บแบ่งกันค่ะ ลางเที่ยพี่น้องเราก็เอาของ อย่างอื่นมาฝากกันเนาะค่ะ ตอนนี้เรากำลังปลูกข้าวโพดอยู่ค่ะปลูกข้าวโพดกับ บักถั่วลิสง ก็ปลูกเป็นรุ่นๆไปค่ะเวียนเวียนทีไปเนาะ หม้องเฮาเฮามีที่น้อยนะคะ เป็นเกษตรอ้อยอแอ้แยะนะคะ ก็ปลูกหม้องนี้ วนไปหม้องหั้นจั่งซี้ค่ะ ปลูกบักถั่วดินแหน่บักข้าวโพดบักแตงแหน่ค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าทำนาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็หว่านกล้าไว้ ยายสินเพิ่นก็จ้างพี่น้องเรานี่ค่ะ มาดำนาซอยเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแล้วล่ะค่ะดำนา หน้านาหน้าหยังแล้วก็เวียกหลายค่ะยายสินเพิ่นเวียกหลาย แอดเสรีก็บ่ค่อยได้กลับมาบ้านเนาะค่ะโดนโดนเที่ยหนึ่ง มีวันลามีวันหยุดจั่งซี้ค่ะ ก็กลับมาเบิ่งสวน คันบ่ได้กลับก็ส่ง พันธุ์ไม้มาค่ะถ้าอยากปลูกอันใดเนาะ ส่งมาให้แม่ แล้วก็ปลูกของเราไปทั่วแล้วค่ะ ปลูก รอดแน่ตายแน่เนาะค่ะเนาะ อู้สะออนบักพริกแล้วค่ะ ตำแจ่ว กินกับต้มหน่อไม้เนาะ ถืกกันคือหยังนี่ค่ะ ออกร้อนท้องเด้บัดทีนี้ หน่อไม้กับบักพริก สิออกรสเผ็ดคือกันเนาะ แต่ว่าก็แซ่บเด้ต้มหน่อไม้ยามนี่ค่ะ อ่อนอ่อน กับตำแจ่วบักพริก ใส่ตอนปลาแดกจักหน่อยนี่ โอ้ กินข้าวแซ่บ นี่ค่ะ หน่วยงามงาม บักพริกอะ แอดเสรีก็พาพี่น้องเก็บบักพริกได้หลายแล้วเนาะค่ะ เทิงหน่วยแดงหน่วยเขียวนะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมเนาะค่ะ ทุกๆการติดตามเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เงินทองไหลมาเทมา พบกันใหม่กับแอดเสรีในกิจกรรมต่อไปเนาะค่ะ กดติดตามไว้เด้อ กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ